พูดถึงเรื่องของการเก็บเงิน ก็เป็นเรื่องที่ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนนั้น ก็ต้องมีการวางแผนว่า จะเก็บเงินยังไง ที่จะต้องเก็บให้เหลือเงินหรือ เก็บให้อยู่ว่าอย่างนั้นเถอะเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ย ทำงานมาหลายๆปีบางคนทำงานมาเป็นสิบสิบปี ในบัญชีก็ไม่มีเงินเหลือเลยนะครับคือเก็บเงินไม่ได้เลย อาจจะ เป็นเรื่องของ ไม่มีอะไรมาบังคับ ก็ได้หรือบางคนนั้น ก็อาจจะยังไม่เก็บยังไม่มีวิธีการจัดเก็บก่อนเพราะนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง mindset นะครับ mindset ปรับ mindset ง่ายๆนะ ก็จะมีเงินเก็บได้เต็มกระเป๋าเลยทีเดียวละครับ ปรับ mindset ของเรา และวางแผนการเก็บเงินกันนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ นะเราต้องตั้งเป้าหมายและมีการกำหนดเวลา นะครับ ตั้งเป้าหมายและกำหนดระยะเวลาในการเก็บให้ชัดเจนนะครับเช่นเช่นอยากมีเงินล้านแรกภายในอายุ สี่สิบ ปี อยากมีล้านแรกภายในอายุ สี่สิบ ปี อยากเก็บไว้ใช้ยามเกษียณตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี อยากเก็บไว้เพื่อ ไปท่องเที่ยว ในตอนสิ้นปีนี่คือการตั้งเป้าหมาย และกำหนดเวลาที่ชัดเจนครับ ในประเด็นแรกเลยนะ คือต้องมีเงินหนึ่งล้านนะภายในอายุ สี่สิบ ปีไม่ถึง สี่สิบ ปีต้องมีล้านละ อยากจะไว้ใช้ตอนเกษียณอายุตอนอายุ ห้าสิบห้า เพื่อไปท่องเที่ยวนะชัดเจนนะครับตั้งเป้าหมายและก็ ให้ชัด ประเด็นที่สองครับ เราต้องเก็บ ก่อน แล้วใช้ทีหลัง เก็บก่อนแล้วใช้ทีหลัง คือเมื่อมีรายได้ให้เก็บเงินก่อนที่จะนำไปใช้ โดยเก็บขั้นต่ำที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ นะหรือเริ่มที่เราเท่าไหร่ที่เราไหว นะครับ คือได้มาเท่าไหร่นี้เก็บก่อน ถ้าใช้ก่อนค่อยเก็บเนี่ยโอกาสไม่ได้เก็บเลย เพราะฉะนั้นวิธีที่สองก็คือ เก็บก่อนแล้วค่อยเก็บจัดเก็บไว้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ มี รับมา สองหมื่น ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองพัน ไม่ได้ สองพัน ก็คือเอาที่ไหว คือ หนึ่งพัน นะเอาที่ไหว นะครับ และ ในข้อต่อมาครับ คิดให้ดีก่อนที่จะซื้ออะไรที่เราชอบ นะ เพราะคนเนี่ย คนเรามัก ซื้อของด้วยอารมณ์ นะอย่างวลีที่ว่า ของมันต้องมีถ้าไม่ใช่ของใช้ประจำวันให้กลับไปคิด สองถึงสาม ว่าเราต้องการของชิ้นนี้จริงหรือไม่ ซื้อแล้วจะได้ใช้ บางทีซื้อแล้วไม่ได้ใช้ก็มีนะครับเพราะอารมณ์อยากจะซื้อนะ คือคิดให้ดีก่อนที่จะซื้อ นะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยบางทีอารมณ์มันพาไป ข้อต่อมาครับ ก็คือเก็บเงินในกระปุกที่มันเปิดไม่ได้ เก็บเงินในกระปุกที่เปิดไม่ได้ เก็บเงินในกระปุกที่ ที่เปิดเอาเงินออกมาใช้ไม่ได้หรือเอาออกมาใช้ได้ยาก จะช่วยให้เงินเก็บของเรานั้นไม่รั่วไหล มีวิธีไหนนะครับ ก็ส่วนใหญ่เก็บเก็บเก็บพอ แกะกระปุกออกมาก็แกะได้หมดเลยแล้ววิธีไหนล่ะที่เราเก็บแล้วไม่ ไม่ถอนไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ข้อแนะนำก็คือ ให้ใช้แบบประกัน นะครับ ให้ใช้ตัวแบบประกัน Smart Smile Life ยี่สิบทับสิบหก เป็นกระปุกที่ช่วยให้คุณเก็บเงินได้ถึงเป้าแน่นอน มีเงินหนึ่งล้านภายในยี่สิบปี แบบ ฟังจำไว้ดีๆนะครับสบายไลฟ์นะ Smile Life ยี่สิบทับสิบหก เพราะเราออมเพียงสิบหกปีปีละ หกหมื่น แปดร้อยแปดสิบห้า บาท เฉลี่ยวันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น รับเงินคืนทุกๆสี่ปีครั้งละ สองหมื่นห้าพัน รวมสี่ครั้งเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท เมื่อครบกำหนดสัญญา ยี่สิบ ปี รับเพิ่มอีก หนึ่งล้านบาท นะครับ ยี่สิบ ปีรับเพิ่มอีก หนึ่งล้าน เพราะนั้นคุ้มครองชีวิตสูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกัน นี่ข้อมูลนี้ผู้หญิงอายุ สามสิบ ปี จำนวน ทุนประกันคือ ห้าแสน นะครับ แต่เมื่อครบ ยี่สิบ ปี ได้คืนมา หนึ่งล้าน กว่าบาท คือเมื่อกี้ วัตถุประสงค์ที่เราต้องการก็คือ นะ ที่เราปรับ mindset เมื่อกี้ก็คือ เราตั้งเป้าหมาย และกำหนด ระยะเวลาค่อนข้างชัดเจนว่า ก่อนอายุ สี่สิบ ภายในอายุ สี่สิบ ต้องมีเงิน หนึ่งล้าน หรือ อายุห้าสิบห้าไปท่องเที่ยว นะ ก็แสดงว่าถ้าเราเก็บได้ตามเป้าหมาย เราก็บรรลุวัตถุประสงค์เลย นะครับอันนี้สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของ mindset ว่าถ้าเราเก็บปกติแบบโดยที่ไม่ตั้งเป้าหมายและก็ไม่มี ตัวไหนที่จะมาบังคับให้เราได้แบบนี้เนี่ยโอกาสที่เหลือหนึ่งล้านยากนะครับ เพราะอะไรครับเพราะหลายคนก็เก็บเหมือนกันนะครับเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวไอ้เดือดร้อนมาญาติมายืมหรือเราจำเป็นต้องเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี่มันก็สุดท้ายเราก็ต้องถอนเงินนั้นออกมาอยู่ดี แต่ถ้ามันถอนได้ยากคือมันไปกด เอ ที เอ็ม ไม่ได้แล้วมันไปเบิกไม่ได้เหมือน ประกันแบบสบายไลฟ์ที่พูดถึงเมื่อกี้ นั่นหมายความว่าเราก็บรรลุเป้าหมายแน่นอน นะ ที่เราตั้งเป้าหมาย เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นเก็บเงินเริ่มต้นวางแผน กันตอนที่เราอายุยังหนุ่มยังสาวกันครับ